โอ้พี่น้อง หัวคือจุ่มจังสิ โอ้ เบ็ดจนถอน หรือว่าปักบ่แน่นบ่ บ่นะ มีเสียงครับพี่น้องมีเสียง มาแล้วมาแล้ว ดุกเอ็นดุกเอ็นดุกเอ็น ครับแต้มแรกแต้มแรกกับหัวจุ่มเลย มันอย่างน้อยมีอย่างเดียวละหัวจุ่มครับ ปลาคอมากินมันบ่หรอ นะครับเป็นสินค้าของทางช่องเองนะครับ ของเบาโจกนะครับซื้อยี่ห้อว่าข้าวเมาแมนนะครับ เป็นข้าวเมาสดนะครับเป็นของฝากของไทยพวนครับเป็นสินค้าโอท็อปของกังไงนะครับบ้านผืออุดรเท่านี้แหละครับผม พร้อมกินนะครับอ่อนนิ่มนะครับซื้อไปแล้วถุงใดแข็งนะครับ ให้ ส่งกลับมาครับผมส่งอันใหม่ให้นะครับเพราะว่าอันนี้แพ็คใหม่ซุมือนะครับระบบสุญญากาศครับมาที่สิซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมสิทิ้ง ไลน์แอดไว้นะครับหรือว่าสิเข้าไปซื้อในเพจบ่าวโจ๊กตามฮอยอีสานนะครับเนาะพิมพ์เข้าไปแล้วก็ทักไปในข้อความครับผมให้ราคาพิเศษนะครับ ให้ราคาพิเศษเฉพาะคนที่เบิ่งในคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับพบพ้อกันคือเก่าครับกับผมบ่าวโจ๊กนะครับตามฮอยอีสานครับ เมื่อนี้นะครับกะสีมาตามฮอยคลิปที่แล้วนะครับพอดีมันมีปัญหาอยู่นะครับหลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับ คือปลาหลุดหลายนะครับแล้วก็ สายเบ็ดกะยาวนะครับเมื่อนี้กะไปถามผู้เฒ่าผู้แก่นะครับถามตาผมนะครับตาผมก็93แล้วเพิ่นว่าสมัยก่อน ถ้ามันหกครับให้ทางนะครับให้เป็นมองแล้วก็เฮ็ดให้เป็นทางปลาเขานะครับ ก็เลยลองเฮ็ดตามสูตรเพิ่นเบิ่งนะครับผลสิออกมาเป็นจังไดเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับผมไปครับนี่ครับผมมีการเฮ็ดการเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะเฮาก็เฮ็ดเป็นหมองนะครับแล้วก็เฮ็ดเป็นทางเข้ามานะครับตามที่ ตาเพิ่นเว้าไว้นะครับลองเบิ่งนะครับ จะเฮ็ดซุหม้อง นะครับหรือว่าพี่น้องนะครับที่ ใส่เข้าหน้าวานนะครับตรงนี้เป็นหน้าวานหน้าวานคือมันสิหกนะครับบ่คือจัง หน้าดำสมัยก่อนนะครับ เขาก็เฮ็ดไว้ แล้วก็เฮ็ดเป็นหมองให้ปลามันเข้ามานำแน่นะครับ ก็เอามาลองเบิ่งกันนะครับ ครับหลังจากที่อันนี้มันปิดเบิดนะครับผักบุ้งมันปิดเบิดผักกระสับเป็นทางนะครับไว้นะครับ มือแรกอาจสิปลาอาจสิตื่นได้นะครับอาจสิบ่ถือเบ็ดก็ได้นะครับแต่ว่าเขาก็เฮ็ดเพื่อไว้นะครับ อนาคตเพื่อมาใส่อีกนะครับเราปล่อยไปจากอาทิตย์หนึ่งให้ปลามันลื่นก่อนนะครับแล้วก็กลับมาใส่ใหม่ ครับ หลังจากที่เขาใส่ไปแล้วนะครับต่อไปเขาก็สิไป ยามเบิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันพร้อมๆกันครับว่ามื้อนี้ สิหมานบ่สิมีตัวให้เบิ่งในคลิปบ่ครับ ครับแต้มแรกแต้มแรกกับหัวจุ่มเลย มันอย่างน้อยมีอย่างเดียวละหัวจุ่มครับ ยังพอเห็นอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ไปใส่เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลลัพธ์กันนะครับเด้อ ขออนุญาตวางก่อน ขาดพี่น้องเอ้ย ซึ่งสิแม่นปลาไหลไงครับ นำไปนำไปละหายไปซื่อครับ สุดท้ายเบ็ดขาด แต้มแรกบ่ทันได้พี่น้อง นี่ คิดว่าได้ยินเสียงเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ ปลาเข็ง เข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง มีเสียงครับพี่น้อง มีเสียง มีเสียง โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ดุกเอ็น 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 มาแล้วอีกหนึ่งแต้ม มีเสียงเอะอะพี่น้อง มีเสียงเอะอะ มีเสียงเอะอะ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว คือเป็นแผลเนาะ ปลาค่อมากินมันบ่หรอ เอาพี่น้อง หัวคือจุ่มจังซี่ โอ้ พี่เสียเนาะพี่น้อง มาช้าไปหน่อยนึงครับ ฟังไปกินข้าวอยู่ ตายใหม่ๆ นึง ปลาค่อเก่า ปลาค่อเก่า สีงามๆ บ่น่าตายเร็วเลยครับ แบบใดนี่พี่น้อง แบบใด แบบใด เบ็ดจนถอน หรือว่าปักบ่แน่นบ่ บ่นะ เอาแล้วพี่น้อง เอา มาแล้ว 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 หนวด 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 หนวดนะ หนวดแล้วครับ โอ้ โอ้ หลุดเสยแม่ โอ้ พี่น้องนะ ไปใส่ ไปใส่พี่น้อง อยู่ใส่ น้ำก็เลยบ่น้ำพี่น้องเลย ไปใส่ อยู่ใส่ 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 โอ้ย มาช้าคนพี่น้องเอ้ย ฟังแต่ไปกินข้าวอยู่ ป๊าดโธ่ คันจนหลุด ครับเดี๋ยวเรามาสรุปรอบแรกกันนะครับเนาะรอบแรกกะ ปลาคอ2ตัวนะครับ ปลาดุก1ปลาดุก2นะครับ ปลาเข็ง1นะครับกบ1ครับกบนี่บ่นับครับจับเอามือจับเอานะครับโอ้กบกะกบในแบบนะครับ ยังจอยเลย เดี๋ยวเราต่อไปเราค่อยมาเบิ่งกันนะครับเนาะ อีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วเห็นแวบๆเห็นแวบๆแวบๆ ดุกอีเอ็น ปลาดุกหน้าใส่งามๆครับพี่น้อง อันตราย ผู้ใดแพ้นี่ได้ไปสีทอนยาวันนี้ครับเนี่ย ก็มีอีกครั้งหนึ่งครับติดอยู่ ตีงานครับปายุ มาอีกแล้วพี่น้อง ยังน้องปานนี้ หนึ่งนางหนึ่งนาง หนึ่งนางหนึ่งนางอยู่บ่ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกเอ็นอีกแล้ว ปลาดุกเอ็นอีกแล้วพี่น้องปลาดุกเอ็นอีกแล้ว ครับสุดท้าย สุดท้ายแต่บ่ท้ายสุด สุดท้ายแต่บ่ท้ายสุดปลาคอน้อยปลาคอน้อยปลาคอน้อย โอ้ย โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ย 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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องพี่น้อง ต้องพิธีพิธันก่อนไปไล่ตัวแล้ว หญ้ามันแข็ง หญ้ามันแข็งพี่น้อง เพิ่มอีกหนึ่ง โอ้ย ได้กู้เบ็ดแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วฝนฟ้าก็กำลังมา สรุปนะครับคลิปนี้นะครับกะ ในปลาคอ2ตัวนะครับ คอเกา ปลาดุก1 2ปลาดุก5ตัวนะครับ กบเสีย <laughs> กบเสียพี่น้อง กบไปซ้ำกระยามันตัวน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับจนจบคลิปนะครับ คลิปต่อไปนะครับสิมีหยังนะครับเดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมกันนะครับการพยายามเช็ดคลิป นะครับออกมาเป็นแบบบ้านๆนี่แหละครับผมกับสู่มืออาชีพเป็นบ่ได้นะครับ ว่างๆก็เฮ็ดนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ต้องเฝ้ากู้เบ็ดนะครับ เพราะว่ามีภารกิจมื้ออื่นจะเศร้านะครับ ก็สรุปว่าเบ็ด50หลังนะครับก็ได้ซ้ำนี้นะครับ ก็ถือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกุ้มนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ